เหรอ หยิ่งเดี๋ยวนี้หยิ่งหยิ่งมาก ฮะ แม่มาเนี่ยไม่ไปวิ่งไปรับแม่เลย อยู่หน้าบ้านไม่ไปวิ่งไปรับแม่เลยทำไม ทำไม ไม่รักแม่แล้วใช่ไหม มูมู่ไม่รักแม่แล้วใช่ไหม บอกแม่มาสิทำไมไม่ไป ทำไมไม่ไปรับแม่อยู่หน้าบ้าน ประตูหน้าบ้านอยู่แค่เนี้ย ทำไมไม่วิ่งไปรับ ไม่รักก็บอกว่าไม่รัก นะไม่รักก็บอกไม่รักเด้ โอ้รักคนอื่นก็บอกรักคนอื่นเด้รักยายเด้ รักยายมากกับแม่เด้ อ่ารักน้องมากกับแม่เด้อ่า อืม รักน้องมากกับแม่เหรอลูก อืม อืม เฮ้ยขอมือแม่ขอมือ ขอมือขอมือหน่อยขอมือหน่อย